นี่แหละห้องโลกกว้างของสังคม Facebook มันมีอะไรหลากหลายให้เราได้เรียนรู้ครับ เยอะแยะ เวลาไปก็ต่อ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 ไปสนุกสนานก็เป็นความสุขเล็ก ๆ ของผมด้วย นี่แหละห้องโลกกว้างของสังคม Facebook มันมีอะไรหลากหลายให้เราได้เรียนรู้ครับ เยอะแยะ เวลาไปก็ต่อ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 ไปสนุกสนานก็เป็นความสุขเล็ก ๆ ของผมด้วย รู้เนาะมันหาไม่เจอแล้วไง มันกำลังติดพันตอนที่เราเข้าไปทักทายเพื่อนแล้วมันก็ไปเจอนั่นเจอนี่แล้วก็ยาวไปใช่มันก็สนุกตรงนั้นครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เราก็แล้วกันในการมากขึ้น เอ ไอ นำส่งดี นะครับเขาก็แนะนำว่า ขอให้พวกเราหรือทุกคนโดยเฉพาะ ท่านที่กำลังที่จะเลือกปฏิบัติธรรมยังไงดีนะครับ แต่ว่าหน้าที่ในการที่หนึ่งเลยเขาบอกให้ไปตอบที่ใต้คลิปนะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยก็ผมก็พยายามทำอยู่ แต่บางครั้งก็หลงระเริงเนาะก็คือ บางครั้งกู่ไม่กลับนะ อย่างผมเนี่ยชอบไปชมไลฟ์สดใช่ไหมอืมผมก็ยาวไปเจอไลฟ์สดก็ไปชมไลฟ์สดอีก <laughs> ไม่กลับ ครับ สวัสดีครับ ทักทายยามดึกครับ ทักทายยามดึกก็มาแบ่งปันเช่นเคยครับ วันนี้ก็ มีหัวข้อเราค่อยกลับมาทักทายใต้คลิปเราต่อ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า เขาแนะนำมานะครับว่า เราต้องยึดใต้คลิปเราอันนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วความสำเร็จท่านจะได้มาแน่นอน แต่ท่านได้เที่ยวไหนต่อไหนได้สบายถ้าท่านนะทำหน้าที่ตรงนี้เสร็จเนาะครับผมก็โชคดีนะครับ คืนนี้ก็อาสละประมาณนี้ทุกคนเป็นเหมือนผมไหม <laughs> สนุกดี แต่มันก็เป็นความสุขนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพียงแต่ว่าจริง ๆ แล้วเราต้องตั้งปฏิฐานตั้งเป้าหมายชัด คงน่าจะหลงระเริงเหมือนผมนี่แหละ <laughs> ไปแล้วก็ไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ครับก็อย่าลืมนะครับ ย้อนกลับมาทำหน้าที่สักหน่อยใต้คลิปของเราคลิปไม่ปัง นะครับเขาก็บอกว่าให้เราลองดูว่าดีนะครับ วันนี้ก็มาทักทายยามดึกแล้วก็แบ่งปัน กูรูเขาบอกมา เขาฝากมาไว้อยากให้ทุกคน เน้นในเรื่องของการทำใต้คลิปให้เยอะเราไปตอบใต้คลิปของเราอะ มากน้อยขนาดไหน เป็นปัจจุบันไหม นะครับ ก็ให้ทุกคนไปทำตรงนี้ อันดับเยอะๆตอบคำถาม เพราะว่าส่วนใหญ่ ทุกท่านจะไม่ค่อยตอบใต้คลิปกันหนึ่งเลยเขาบอกให้ไปตอบที่ใต้คลิปนะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยก็ผมก็พยายามทำอยู่ แต่บางครั้งก็หลงระเริงเนาะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีขึ้นที่ดีขึ้น แต่ปัญหาของผมก็คือเวลาไปแล้วชอบไปยาวครับ <laughs> ไม่กลับ <laughs> สนุกหนึ่งเลยเขาบอกให้ไปตอบที่ใต้คลิปนะครับ ซึ่งผมก็เห็นด้วยก็ผมก็พยายามทำอยู่ แต่บางครั้งก็หลงระเริงเนาะก็คืออาซะละประมาณนี้ทุกคนเป็นเหมือนผมไหม <laughs> สนุกดีแต่มันก็เป็นความสุขนะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องตั้งปฏิฐานตั้งเป้าหมายชัดแล้วก็การเข้าถึงจะเพิ่มขึ้นดีเพราะผมทดสอบมาช่วงหนึ่งก็เห็นมันก็มีหน้าฟีดหน้าหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราก็ที่ เอ ไอ เขาส่งมาเราก็ไปทักตัวนั้นก่อนเลยใช่ไหมท่านเป็นเหมือนผมไหมตรงนั้นก่อนแล้วก็ทักไปทักมามันก็เพลินอย่างที่ผ่านมาผมก็สเปะสปะครับ ไปทำหน้าฟีดมั่งหน้าเพจของเราอยากจะให้เกิดการมีปฏิสัมพันธ์นะครับท่านต้องพยายามไปทักทายใต้คลิปของเราเองให้เยอะๆแล้วก็ไปชมไอ้ไปไอ้ทักทายบ้านเพื่อนหรือหน้าฟีดหน้าเพจอันนั้นก็เป็นตามความเหมาะสมก็ไปบ้างปะปายแต่สุดสำคัญพยายามไปตอบใต้คลิปนะครับแล้วการปฏิสัมพันธ์จะจะดีมากเราค่อยกลับมาทักทายใต้คลิปเราต่อ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า เขาแนะนำมานะครับว่า เราต้องยึดใต้คลิปเรา มันมีหลายช่องทางอ่ะให้เราไปดูเนาะบางครั้งเราก็ไปชมเพลินนะครับอย่างผมนะยกตัวอย่างผมอ่ะ ครั้งก็เวลาเราเปิดไอ้ เฟซบุ๊ก ขึ้นมาใช่ว่าเราจะปฏิสัมพันธ์เพื่อนเพื่อเพิ่มการเข้าถึงเราต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้เสร็จก่อนสักสิบคนยี่สิบคนแล้วค่อยกลับไปชมแต่บางครั้งเวลาเราย้อนกลับอีกทีมันหายไปในเหมือนการเปลี่ยนแปลงที่ที่ดีขึ้นที่ดีขึ้น แต่ปัญหาของผมก็คือเวลาไปแล้วชอบไปยาวครับ <laughs> ไม่กลับ <laughs> สนุก คงน่าจะหลงระเริงเหมือนผมนี่แหละ <laughs> ไปแล้วก็ไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ครับก็อย่าลืมนะครับย้อนกลับมาทำหน้าที่สักหน่อยใต้คลิปของเราของเราด้วยที่เขามาทักทายใต้คลิปเรานะครับจุดสำคัญคือตรงนี้ นะไปท่องโลกกว้างไปได้ นะไปได้นะแต่ว่าต้องกลับมาแล้วก็มาทำเป็นระยะระยะครับ ท่านต้องรีบเลยครับ รีบไปตอบคอมเมนต์ไปทักทายแล้วเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเลยไปกดรับกดติดตามเขาเลยครับตรงนี้ ท่านต้องรีบเลยครับ รีบไปตอบคอมเมนต์ไปทักทายแล้วเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเลยไปกดรับกดติดตามเขาเลยครับตรงนี้ มันก็มีหน้าฟีดหน้าหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราก็ที่ เอ ไอ เขาส่งมาเราก็ไปทักตัวนั้นก่อนเลยใช่ไหมท่านเป็นเหมือนผมไหม ตรงนั้นก่อนแล้วก็ทักไปทักมามันก็เพลินบอกเขาเราบอกเขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเขาบอกมาอะไรประมาณนี้ครับว่าการปฏิสัมพันธ์ เพื่อให้การเข้าถึงเองมั่งบางครั้งก็ไปดูที่กระดิ่งดูไปดูมากระเพลินเหมือนที่ผมบอกครับ ไปท่องโลกกว้างก็เลยไปเรื่อย <laughs> ครั้งก็ไปโผล่ด้วยไอ้ชอบสินค้าเราไปตอบใต้คลิปของเราอะ มากน้อยขนาดไหน เป็นปัจจุบันไหม นะครับ ก็ให้ทุกคนไปทำตรงนี้ อันดับนี้ก็มีหน้าฟีดหน้าหน้าเพจหน้าโปรไฟล์ของเราก็ที่ เอ ไอ เขาส่งมา เราก็ไปทักตัวนั้นก่อนเลยใช่ไหมท่านเป็นเหมือนผมไหมครับตรงนั้นก่อนแล้วก็ทักไปทักมามันก็เพลินไงครับท่องโลกกว้างอะครับทุกคนเคยสัมผัสไหมมันก็ไปเข้ามา <laughs> นี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วความสำเร็จท่านจะได้มาแน่นอนแต่ท่านไปเที่ยวไหนต่อไหนได้สบายถ้าท่านนะทำหน้าที่ตรงนี้เสร็จเนาะครับผมก็โชคดีนะครับคืนนี้ก็ เราค่อยกลับมาทักทายใต้คลิปเราต่อ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า เขาแนะนำมานะครับว่า เราต้องยึดใต้คลิปเราอัพมาเลย <laughs> ประมาณนี้นี่คือปัญหาของผมนะอืมแล้วทุกท่านเป็นเหมือนกันไหมเพราะจริงๆแล้วเวลาเราเปิดเฟซเนี่ย เราต้องเข้ามาที่เยอะๆตอบคำถามเพราะว่าส่วนใหญ่ ทุกท่านจะไม่ค่อยตอบใต้คลิปกันไอส่งก็คือคนที่มีคำว่าติดตามตัวสีน้ำเงินด้านหลังนะครับนี่คือ เอ ไอ เขาส่งมาให้ มีไหมถ้าใครที่มีไอ้คำว่าติดตามมาเลย <laughs> ประมาณนี้ นี่คือปัญหาของผมนะอืมแล้วทุกท่านเป็นเหมือนกันไหมเพราะจริงๆแล้วเวลาเราเปิดเฟซเนี่ย เราต้องเข้ามาที่คือเวลาเราทำตรงนี้เราก็อย่าไปซีเรียสว่าทำแล้วไม่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ครับก็ทำให้มีความสุขนะครับ เมื่อเราคิดได้เราก็ย้อนกลับมาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรก็สนุกสนุกคลิปของเราที่เราทำครับแล้วก็ไปดูใต้คลิปว่ามีเพื่อนๆใครมาทักทายเราบ้าง เอ ไอ ส่งใครมาให้บ้าง รู้ได้ไงหรือหน้าฟีดหน้าเพจอันนั้นก็เป็นตามความเหมาะสมก็ไปบ้างปะปายแต่สุดสำคัญพยายามไปตอบใต้คลิปนะครับแล้วการปฏิสัมพันธ์จะจะดีมากบอกเขาเราบอกเขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเขาบอกมาอะไรประมาณนี้ครับว่าการปฏิสัมพันธ์ เพื่อให้การเข้าถึงเอาแค่นั้น ในส่วนอื่นๆก็ตามความเหมาะสมแต่ใต้คลิปเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องทำให้ได้ในแต่ละวันนะครับก็เราทำวันละกี่คลิปก็พยายามไปตอบก่อนนอนให้ ครับสวัสดีครับทักทายยามดึกครับทักทายยามดึกก็มาแบ่งปันเช่นเคยครับวันนี้ก็ มีหัวข้อ ท่านต้องรีบเลยครับ รีบไปตอบคอมเมนต์ไปทักทายแล้วเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเลยไปกดรับกดติดตามเข้าเลยครับตรงนี้ ฟังเปิดโหมดสร้างรายได้ใหม่ๆหรือท่านที่ทำมานานแล้ว แล้วก็ยอดวิวมันน้อยครับ ยอดวิวน้อย แล้วก็ที่จะเลือกปฏิบัติธรรมยังไงดีนะครับแต่ว่าหน้าที่ในการที่ที่ผ่านมาผมก็สเปะสปะครับ ไปทำหน้าฟีดมั่งหน้าเพจของตนเองเขาเราบอกเขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเขาบอกมาอะไรประมาณนี้ครับว่าการปฏิสัมพันธ์ เพื่อให้การเข้าถึง เป็นระยะระยะ ในส่วนจุดอื่นๆในจุดสตอรี่หรือจุดกระดิ่งหรือจุดที่ เอ ไอ เขาแจ้งให้คุณไปตอบคำถามเพื่อนรอตอบอยู่กลับมาเลย <laughs> ประมาณนี้นี่คือปัญหาของผมนะอืมแล้วทุกท่านเป็นเหมือนกันไหมเพราะจริงๆแล้วเวลาเราเปิดเฟซเนี่ย เราต้องเข้ามาที่ดีนะครับวันนี้ก็มาทักทายยามดึกแล้วก็แบ่งปัน กูรูเขาบอกมา เขาฝากมาไว้อยากให้ทุกคน เน้นในเรื่องของการทำใต้คลิปให้ยังเปิดโหมดสร้างรายได้ใหม่ๆหรือท่านที่ทำมานานแล้ว แล้วก็ยอดวิวมันน้อยครับ ยอดวิวน้อย แล้วก็ ครับสวัสดีครับทักทายยามดึกครับทักทายยามดึกก็มาแบ่งปันเช่นเคยครับวันนี้ก็ มีหัวข้อนะครับแล้วก็ทำให้มันครบนะครับแต่ว่าอย่าทำติดๆกันนะครับผมเน้นย้ำว่า สักสิบคนท่านก็ ออกไปทำคลิปทำอะไรก่อนดีนะครับวันนี้ก็มาทักทายยามดึกแล้วก็แบ่งปัน กูรูเขาบอกมา เขาฝากมาไว้อยากให้ทุกคน เน้นในเรื่องของการทำใต้คลิปให้หยัด เป็นระยะระยะ ในส่วนจุดอื่นๆในจุด story หรือจุดกระดิ่งหรือจุดที่ เอ ไอ เขาแจ้งให้คุณไปตอบคำถามเพื่อนรอตอบอยู่ช้าซะละประมาณนี้ทุกคนเป็นเหมือนผมไหม <laughs> สนุกดีแต่มันก็เป็นความสุขนะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องตั้งปณิธานตั้งเป้าหมายชัด บางครั้งกูไม่กลับนะ อย่างผมเนี่ยชอบไปชมไลฟ์สดใช่ไหม ผมก็ยาวไปเจอไลฟ์สดก็ไปชมไลฟ์สดอีก <laughs> ไม่กลับเปิดโหมดสร้างรายได้